ประวัติการพิมพ์ไทยตอนที่สอง หลังจากผลงานการหล่อตัวอักษรบรัดเล่เหลี่ยม หมอบรัดเล่ได้ทำการหล่อตัวอักษรบรัดเล่โค้ง ที่นำมาใช้พิมพ์หนังสือนิราศลอนดอนของหม่อมราโชไทย ซึ่งเขาได้ซื้อกรรมสิทธิ์มาจัดพิมพ์ด้วยเงิน สี่ร้อย บาท ถือว่าเป็นการซื้อขายลิขสิทธิ์ในการพิมพ์หนังสือครั้งแรกในประเทศไทย นอกจากนั้นหมอบรัดเล่ยังมีคุณูปการในวงการแพทย์ เขาเป็นผู้ทำการผ่าตัดแขนพระภิกษุที่ประสบอุบัติเหตุจากการทำพลุแตก ได้พิมพ์หนังสือคัมภีร์คันธรักษา ริเริ่มพิมพ์ปฏิทินไทย ตำราปืนใหญ่ ตำราเรียนภาษาไทย เช่น ประถมกอกา จินดามณี หนังสือกฎหมาย หนังสือวรรณคดีต่างๆ เช่น ราชาธิราช สามก๊ก เลียดก๊ก และก่อนจะเสียชีวิต เขาได้ตีพิมพ์พจนานุกรมไทย ชื่อ อักขราพิธานศัพท์ และริเริ่มการเย็บเล่มเข้าปกแบบหนังสือตะวันตก ที่เรียกว่าสมุดฝรั่ง เขามีความผูกพันกับเมืองไทย โดยได้เดินทางกลับบ้านเกิดเพียงครั้งเดียว ในช่วงเวลาที่ภริยาคนแรกเสียชีวิต และเดินทางกลับมาพร้อมกับภริยาคนใหม่ และใช้ชีวิตอยู่ในสยามจนวาระสุดท้าย และเสียชีวิตในพศ สองพันสี่ร้อยสิบหก ขณะมีอายุได้ หกสิบเก้า ปี อนุสรณ์สถานของครอบครัวบรัดเล่อยู่ที่สุสานโปรเตสแตนต์ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ถนนเจริญกรุง สิ่งที่เป็นอนุสรณ์ที่ยิ่งใหญ่ของหมอบรัดเล่ต่อไทย ก็คือการพิมพ์และการแพทย์ เขาได้รับยกย่องเป็นบิดาแห่งการพิมพ์สยาม จากเกียรติประวัติอันทรงคุณค่าด้านการพิมพ์ของเขาต่อวงการพิมพ์ไทย จึงเป็นเรื่องราวที่ควรค่าแก่การศึกษาของชนรุ่นหลังยิ่ง